สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าหกสี่ นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับทั้งหมดที่ สอง ครั้งค่ะ ปรับลดลงรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีครั้งที่หนึ่ง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบแปด บาท หกสิบสี่ สตางค์ค่ะ เช้านี้ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ สองร้อย บาท ปอดโกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งแปดเก้าเก้าจุดสองศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ มีการปรับเพิ่มขึ้นเนื่องจากได้รับแรงหนุนจากธนาคารกลางสหรัฐ ที่ยังไม่มีการปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นค่ะ ทองคำโลกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งแปดเก้าเก้าจุดเก้าสามศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งสองหนึ่ง ปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ
มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ก็จะมีทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง หรือ ห้าสิบ ตังค์ แล้วก็ หนึ่ง บาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับรุ่นและก็น้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละชนิดนะคะ
ดูกันต่อในราคาทองออสซิริส ฮั่วเซ่งเฮง แล้วก็แม่ทองสุกกันเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง และราคาทองคำ ดอทคอม ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ